คำเตือน คลิปวีดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบหรือทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในหน้าเกม วายเวสโก ของค่าย Pragmatic Play หรือค่าย pp นั่นเองนะครับผม วันนี้หนี พีจี มาเล่นค่ายนี้บ้างนะ ผมรู้สึกว่าตึงๆครับผมช่วงนี้ค่าย พีจี นะ <laughs> ปกติเล่นแต่ พีจี นะผมไม่ค่อยเล่นค่ายอื่นเท่าไหร่นะ มาดูว่าเกมนี้แตกดีหรือเปล่านะผมเห็นคนเล่นเยอะอยู่นะเกมเนี้ยนะฮะ นะเกมนี้ scatter 3 ตัวครับผมนะ bet ที่ 20 ทุนมา 3,000 หน่อยๆนะครับผมนะซื้อฟรีก็ นะฮะซื้อฟรีก็ bet 20 ก็ซื้อ 2,000 นะครับผมนะซื้อแพงอยู่เหมือนกันนะฮะ <laughs> นะเวอร์พูดถึงเดี๋ยวจะซื้อ feature ฟรีเลยดีกว่านะผมเพราะว่า เขาว่าเกมเนี้ยซื้อ feature ฟรีแตกหนักนะผมนะผมก็ ต้องมาจัดดูนะครับผมนะเห็นเขาก็เล่นกันเยอะอยู่นะไป ปรับ ถ้าไม่จ่ายก็คงต้องกดเองนะผมนะเพราะว่าซื้อรอบ2ก็ไม่น่าพอแล้วแหละ <laughs> ต้องรอให้มันถึงแบบ 2,000 นะครับผมค่อยไปซื้อนะดูได้แนวทางได้นะผมนะว่าแตกดีน่าเล่นหรือเปล่าถ้าแตกดีก็ไปลองไปตามกันดูได้นะผมลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดเลยนะครับคุณผู้ชมฮะเกม วายเวสโก ธรรมดาไม่ใช่ Mega Way นะครับผมเกมนี้ตัวคูณล็อกนะฮะผมนะเอ้ยไม่ตัวคูณล็อก Y มันมาแล้วมันจะล็อกอยู่กับที่นะผมจนจบ feature ฟรีนะครับผมแล้วมันจะมีตัวคูณกับ Y มาให้ด้วยนะผมนะเกมนี้ก็ไม่ได้เข้าใจอะไรยากนะผมแล้วก็รูปดาวที่ติดมาตามตัวหนังสือหรือตามตัวรูปตัวอะไรนะถ้ามา2อันก็จะเพิ่มตัวหมุนให้แบบนี้เลยนะครับบวกอีก4ฟรีเปอร์ฟรี4เฟอร์4 free spin นะฮะแล้วก็ตอนนี้มัน bug ว่ะมองไม่เห็นว่าเหลือกี่หมุนนะฮะ <laughs> นับเอาแล้วกันนะเมื่อกี้ได้กี่หมุนก็ลืมดูเลยนะผมนะไม่ค่อยเล่นเกมนี้เท่าไหร่นะพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมนะฮะ มา จะไหน วายมาเยอะอยู่นะอุ้ยสวย มาดีแน่จริงอ่ะมาให้เต็มแบบ3ช่องเนี่ยให้เต็มเลยนะฮะผมรับรองเบอร์บัมนะอุ้ยตัวแพงดอกนี้เท่าไหร่อุ้ยอันนี้น่าจะแพงสุดละมั้งนะฮะ 1,600 นะผมอะไรไอเซนอะไรเนี่ยอ่านไม่ออก <laughs> ก็เหมือนแบบรางวัลถ้า พีจี ก็ รางวัล super mega นะฮะนะได้มา740นะผมอุ้ยทำเป็นเล่นไปผมตอนนี้ได้มา 3,000 แล้วเฮ้ยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเกมเนี้ยมาดีมาอีกแล้วมาอีก 1,800 นะผมอู้ เด็ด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 ครับผมเกมนี้นะฮะ ไปลองไปตามกันดูได้นะผมนะโอ้โหซื้อรอบแรกก็แตกเลยนะท่านผู้ชมว่าเอาเรื่องที่ผมแบบนี้ ยังไงปั๊บ ปึ๊บ อุ้ยมีแต่ตัวแพงเข้าครับผมนะไอตัวหนังสือน่าจะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะผมจะแพงพวกเป็นทุกคนน่ะที่เป็นคนกับเป็นถุงทองเป็นปืนอะไรเนี่ย ไม่แพงแต่ก็รางวัลเมกาอยู่728มาโอ้ยสวยงามท่านผู้ชมมาซื้อ 2,000 แต่มา 8,000 บวกนะ เอาเรื่องครับผมเนี่ย นะผมเห็นแตกแล้วก็ต้องพอจริงๆแตกแล้วควรพอนะครับผมนะเล่นต่ออาจจะโดนดูดคืนนะท่านผู้ชมฮะแต่ว่าผม อยากจะซื้อเอ้ย มาเข้าเองเข้าเองเข้าเองเถอะเข้าเอง ที่จริงอ่ะแบบไม่ควรซ้ำนะผมนะไม่ควรซื้อซ้ำแตกแล้วซื้อซ้ำเนี่ยบอกเลยนะครับผมส่วนมากเป็นแทบทุกเกมนะถ้ามันแตกแล้วนะฮะฟีเจอร์ฟรีแตกมาแล้วครับผมนะไม่ว่าจะซื้อหรือมันจะเข้าเองนะถ้าเราไปซื้อซ้ำเนี่ยรับรองเจ็บแน่นอนนะครับผมนะ จริงๆนะผมถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะลองดูนะผมเดี๋ยวจะหาว่าผมโม้เองนะผมจะซ้ำให้ดูเลยแล้วกันนะฮะ ยังไง ป๊าบสวยงาม มาไหม มาปะล่ะ มาปะล่ะ ไม่มา <laughs> เอ้ยนึกว่าอุ้ยหน้าอย่างสวยอ่ะท่านผู้ชมฮะ ยังไงป้าบ มันน่าจะมาแล้วทุกคนนะจริงๆอยากที่จริงอยากจะกดเองดูสักพักเผื่อมันจะเข้าให้เองนะผมนะเดี๋ยวจะไปซ้ำให้ดูแล้วกันนะผมนะถ้าแบบ มันไม่มาจริงๆอะนะ ไม่น่ามาแล้วแหละ จังได มา ไป แบบนี้ไม่น่านี่แล้วผมนะ ไปซ้ำเลยดีกว่านะผมปั๊บ เนี่ยผมนะผมประมาณตีไปสักประมาณ 90% นะถ้าซ้ำแล้วมันก็จะไม่ค่อยแตก ถ้าเกมมันแตกมาแล้วนะฮะจริงๆที่จริงอยากได้แล้วที่จริงได้แล้วก็ควรพอแล้วเว้นไว้ 2-3 วันให้กลับมาเล่นใหม่นะผมหรือเอาออกก่อนแล้วค่อยเอาเข้ามาใหม่นะฮะผม จะเป็นแบบนั้นนะฮะทริคเล็กๆนะฮะผมนะ นะฮะผมแต่บางคนก็อาจจะ ซื้อซ้ำแล้วก็แตกอีกก็มีนะผมก็มันก็แล้วแต่ดวงอะมั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ส่วนมากถ้าส่วนมากที่ผมเล่นนะ ซ้ำแล้วไม่ค่อยอยากจะจ่ายนะผม นะฮะดูดิ ตัวหมุนก็ไม่เห็น <laughs> ว่าเหลือเท่าไหร่แล้วก็ไม่มีวายมาสักตัวเลยนะท่านผู้ชมฮะ ดูมันก็เป็นแบบนี้นะผมนะได้เยอะไม่อยากจะเอานะผมนะชอบซ้ำให้มันเจ็บนะ <laughs> ไม่เป็นไรทุนเรามาก็เข้าพันเอ้ย 3,000 กว่านะผมได้มาขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะผมนะ จริงๆก็ไม่ควรทำตามนะแตกแล้วก็ต้องพอนะผมอย่าคิดแบบว่าอุ้ยเพิ่งมาเล่นเองแตกแล้วก็เล่นต่ออีกหน่อยแบบนั้นอาจจะไม่ได้อะไรเลยนะครับผม เว้นไว้สักวัน2วันน่ะค่อยมาเล่นใหม่นะผมนะดูดิจ่ายมา200โอ้โห มาเล่นตาเสร็จหน่อยแล้วกันนะท่านผู้ชมฮะสัก200เอ้ายังไงมา come on baby เอ้าเข้าเองเฉยอุ้ยเพราะว่ามันไม่จ่าย <laughs> เพราะว่าเราซื้อมันไม่จ่ายนะครับผมมาดูนะครับผมว่าเข้าเองได้เท่าไหร่นะกับเกม วายเวสโก นะครับผมของค่าย Pragmatic Play นะครับผมหรือที่เรียกสั้นๆก็ค่าย PP นะครับผมจะเป็นรูปไอ้ กลมๆนะกลมๆรูปอะไรกลมๆนะฮะผมนะ ยังไง มา เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะผมนะ ยังไงปึ๊บปั๊บสวยงามคูณมา2นะท่านผู้ชมฮะ นะ ยังไง อุ้ยมา3แล้วนี่ว่า เอาดิ เอาดิ เนี่ยผมถ้าลุ้นเนี่ยนะผมนะจะเป็นดาวมา2ตัวไอ้เป็นเขาเรียกอะไรวะ เหมือนที่ไอ้นายอำเภออะไรประมาณนั้นป่ะเป็นยศอะ <laughs> มา2อันก็ได้จะหมุนเพิ่มอีก4นะครับผม เข้าเองถือว่าดีอยู่นะผมวายตกมาตั้งหลายตัวซื้อเมื่อกี้ไม่มีวายเลยนะฮะ เอ้ยมาอีกแล้วเห็นป่ะบวกมาอีก2หมุนครับผมดาวจะอยู่ตรงตัวคิวกับเลข10นะฮะเห็นไหม มาอีก4หมุนจะเป็นยังไง มา ขอแบบไอ้ที่เราซื้อไปเมื่อกี้คืนนะครับผม 2,000 นะครับผมนะได้ก็ยังดีนะครับผมนะได้สัก1,000ก็ยังดีนะผมได้สัก1,000พอเลยเลิกเลยนะครับผมนะไม่ไปต่อแล้วนะผมแต่แล้วก็ต้องพอนะจ๊ะ <laughs> ใครยังไม่มีที่ลองที่เล่นก็สามารถไปที่ลิงก์คอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะครับคุณผู้ชมฮะโอ้สวยงามครับผม506นะจ๊ะ มายังไงฟับ อุ้ยเอาเรื่องครับผมมาได้มา1,000แล้วเฮ้ย1,800แล้วอีกหน่อยเดียวมาอีกหน่อยเดียวมา สวยงามครับผมได้คืนที่เราซื้อเมื่อกี้ไปแล้วไปเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมฮะ นะครับผมนะแล้วก็ ยังไง บวกมาด้วยนะท่านผู้ชมฮะ ได้มา7ได้บวกกำไรมา700นะท่านผู้ชมฮะโอเครู้เรื่องนะท่านผู้ชมฮะสวยๆงามๆไปนะผมนะพอเท่านี้เลยเอ้ยมีอยู่ไปอยู่20 ปักกดอีกสักทีหนึ่งนะผมปั๊บนะ <laughs> โอเคพอเท่านี้แล้วกันนะผมไว้เจอเกมต่อไปนะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะผมเกม วายเวสโก แตกอยู่นะครับผมไปลองไปตามกันดูได้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ